ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ มารับชมขบวน เก้าแปดหก ครับ มาสายมากเลยครับวันนี้ นะครับ ก็ จะ เก้าโมงอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมา ก็เสียเวลาไปเยอะ ก็มารับชมครับขบวน เก้าแปดหก ครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ รับชมครับขบวน เก้าแปดหก ครับ ครับก็ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน เก้าแปดหก ครับ เป็นบรรยากาศ ที่สถานีนะครับก็เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศเย็นมากแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ กับบรรยากาศ เข้าหน้าหนาวที่สถานีครับ สวัสดีครับ